ถ้าไม่อยากไหล่กลมอย่าเปิดเล่นตาม อันนี้เป็นโปรแกรมที่โค้ชใช้เล่นเอง พร้อมบอกเทคนิคไม่มีกักเหมือนเดิม ก่อนเล่นทุกครั้งก็วอร์มด้วยน้ำหนักเบาๆก่อนแบบนี้ เพื่อกระตุ้นกล้ามเนื้อเพิ่มความยืดหยุ่นและลดเสี่ยงบาดเจ็บท่าแรกก็เปิดด้วย reverse fly ด้วยดัมเบลครับ ล็อกลำตัวให้นิ่งครับ แล้วมาใช้การวาดแขนไปข้างหลัง แล้วต้านลงช้าๆมาท่าที่ สอง ครับ เป็น single arm reverse fly ใช้แขนข้างเดียว
เคเบิล
จะโฟกัสเน้นๆทีละข้างอ่ะให้ดูน้ำหนัก สอง แผ่นเบาๆ เล่นเสร็จก็เช็คของไหล่หลังมาอย่างท่าที่ สาม ก็เน้นไหล่หลังครับ เป็น face pull แบบนอนเพราะว่าเราจะโฟกัสได้ง่ายกว่ายืนนะครับ
เล่น
อยากให้ทุกคนได้ลองครับ เพราะว่ามันโดนจริงๆเต็มๆ เอาสูตรนี้มาจากพี่แซมซูเล็กที่เลือกเปิดไหล่หลังก่อนก็เพราะว่ามันเป็นมัดเล็กมาก ถ้าเล่นทีหลังอาจจะโฟกัสไม่โดนท่าที่สี่เป็น barbell military press นะครับ เน้นในส่วนของไหล่หน้าและได้ไหล่รวมๆสำคัญครับตอนเล่นอย่าลืมเกร็งท้องได้ซิกแพคด้วยท่านี้เล่นก็ต้องระวังนะครับ ควรใช้น้ำหนักที่ไม่หนักไปนะครับ ฟอร์มจะได้ไม่เสีย เพราะว่าท่านี้เนี่ยลูกค้าโค้ชหลังพังมาหลายคนแล้วเพราะมันหนักเกินแล้วน้ำหนักมันลงที่หลังล่างก็ไปกายภาพกันตามระเบียบมาย้ำไหล่ด้านหน้ากลับไปไหล่ด้านข้างต่อด้วย Arnold Press นะครับตอนลงมาให้พับข้อศอกและกางแล้วก็ดันขึ้นไปเลย เทคนิคก็คือใช้หลังด้านบนเนี่ยดันเบาะไว้จะได้มีตัว support จะได้ดันได้หนักๆแล้วก็เน้นตอนต้านลงเหมือนเดิมช้าๆทุกท่าพอ Arnold Press เซตที่ สาม ครบแล้วโค้ชก็จะเล่นท่านี้ต่อเลยแบบไม่พักอะครับนอนๆก็มาเล่นไหล่ด้านข้างต่อครับเป็น side lateral raise เหมือนมาย้ำอะเล่นไหล่ด้านข้างอะมันจะรู้สึก burn รู้สึกไหม้รู้สึกชาถือว่ามาถูกทางแล้วครับอันนี้จะเป็นเทคนิคที่โค้ชชอบเล่นนะครับพอครบท่าหนึ่งแล้วเนี่ยเราก็ drop น้ำหนักลงนะครับเรียกว่า drop จาก เจ็ดจุดห้า เหลือ ห้า กิโลอันนี้โค้ชก็จะไม่นับจำนวนครั้งนะครับเน้นเล่นให้มันหมดแรงจะ ยี่สิบ ที สามสิบ ที แต่ว่าเอาให้หมดก็เล่นไปเลยแบบนี้ถ้าอยากกล้ามใหญ่กว่าคนอื่นเราก็ต้องเล่นให้บ้าคลั่งกว่าคนอื่นนะครับมีแอบพักประมาณ ห้า วิแล้วก็เล่นให้ไปต่อแบบนี้จนหมดไหล่ระเบิดแน่นอน